เขย่า เฮ้ยพี่พี่ทำอะไร คืออะไร อ้าวว้า พี่อะไรครับเนี่ย ดีนะกูไม่ได้ออกเกมอ่ะ เฮ้ย ดูไปดูไปดูไปดู ใจ รีบพี่หน่อยไม่ดีเลยพี่ เฮ้ย รีบเลยรีบเลย รีบเลย มาสเตอร์ขายชัวร์ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอะ หลุมดำ มาสเตอร์ขายอีกแล้ว สองอันเลย กูจะช็อกตายเหี้ย อ้าว กำโม หลุมดำลองลองลองใกล้ๆนี่ ไม่ถึงว่ะ โอ้ย พี่ชาย จัดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เก้า